กองทหารช่างที่2ครับหน่วยเฉพาะกิจ 12กองกำลังบูรพาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตให้ข้อมูลของการปฏิบัติงานในการ ตรวจค้นเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับใน 2 วันที่ผ่านมาครับก็ พื้นที่ที่ คณะอยู่ตรงนี้ครับอยู่บริเวณตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็พื้นที่กรอบสีแดงเข้มตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ ไม่ปลอดภัยก็คือคาดว่ามีทุ่นระเบิด หลงเหลืออยู่ ทั้งนี้เนี่ยก็อ้างอิงจากคือแผนของศูนย์ทุ่นระเบิด ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีแผนเก็บกู้ในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ปี 68 ที่ผ่านมา แต่ว่าคือไม่สามารถปฏิบัติได้เนื่องจากก็มีเจ้าหน้าที่ของกัมพูชามาขัดขวางตลอด เพราะฉะนั้นคือในวันนี้ก็เป็น ดังนั้นจึงเป็นที่มาของภารกิจของในห่วง 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาที่ หน่วยทหารช่างได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งกรอบสีแดงที่จะดำเนินการตรงนี้ครับก็อยู่ในกรอบประมาณ 100,000 ตารางกิโลเมตรครับ ซึ่งปฏิบัติงานไปแล้วก็ 10,000 กว่า 10,000 ตารางเมตรนะครับ ก็ เครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงานก็อย่างที่พี่ๆทุกท่านเห็นก็มีทั้ง เริ่มต้นก็จะใช้เครื่องจักรครับเครื่องจักรก็จะมีทั้งรถถักถางจากทางของกองทัพบกกองทัพภาคที่ 1เอง แล้วก็จะมีของรถGCS 200 ในส่วนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทยนะเป็นรถ สีขาวๆที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็คือมาเริ่มตั้งแต่เมื่อวานครับ ซึ่ง ผลการปฏิบัติงานของเมื่อวานเนี่ยเราก็ การตรวจค้นโดยเจ้าที่ตรวจค้นครับ deminer เนี่ยก็ ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยไปจำนวน 3 ทุ่นแล้วนะครับ ก็ สภาพก็พร้อมใช้งาน แต่ตรงนี้ก็ต้องยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่านะครับ ซึ่งตามแผนของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็คือวางแผนไว้แล้วว่าตรงนี้ต้องเก็บกู้มันคือ ที่มาตั้งแต่สมัยสงครามเขมร4ฝ่ายตั้งแต่ปี 18 จนถึงปี 25336 ที่ผ่านมาครับ ก็ สำหรับข้อมูลโดยสรุปก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือยังครับ
ยังครับยังครับ อย่างที่เห็นถักถางไปแล้วขั้นต้นเนี้ยก็คือเป็นการดำเนินการขั้นต้นโดยเครื่องจักรก็คือต้องมีการดำเนินการโดยชุดตรวจค้นเนี่ยโดยคนใช้เครื่องตรวจค้นเนี่ยก็คือในขั้นที่2อีก1รอบและขั้นที่3ก็คือพอตรวจค้นพบเนี่ยก็จะต้องรื้อถอนหรือว่าขนย้ายออกไปจากพื้นที่อันนั้นถึงจะเรียกว่าปลอดภัยแท้จริงเพราะฉะนั้นดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยครับ
เป้าหมายแล้วเสร็จจากนี้ไปประมาณวันที่เท่าไหร่
จากผลการทำงานที่ผ่านมาเนื่องด้วยจากอุปสรรคของภูมิอากาศเนี่ยมีฝนตกตลอดนะก็ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาในพวกประมาณ 7 วันครับประมาณสัปดาห์หนึ่งถึงจะแล้วเสร็จนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีการรอพอตลอดเวลาแล้วเนื่องด้วยจากก็จะมีของทางฝั่งกัมพูชาก็เข้ามาสังเกตการณ์ตลอดในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเช่นกัน
แสดงว่าหลังจากที่ครั้งนี้ถ้าเราเก็บกู้ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าพบทุ่นระเบิดใหม่ ก็แสดงว่าเป็นการเข้ามา ใหม่ถูกไหมถ้าผมสรุปได้
ถูกต้อง
เพราะรูปแบบมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วของเก่ากับของใหม่
ถูกต้อง
เป็นของใหม่ก็จะเหมือนที่เจอในพื้นที่ของทัพภาคที่2
ถูกต้องครับสภาพของ
ดักคอไว้ก่อน
สภาพทุ่นระเบิดมันจะไม่เหมือนกัน
ทางฝั่งนู้นจะได้ไม่เอามา
ครับถูกต้องครับ ครับขอบคุณครับ
ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคือพื้นที่ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แป๊บนึงนะหน่อยได้ไหมครับเดินเข้ามาเลยครับเดิน
ขยับไปเดินหน้าเข้ามาเลยครับ
พี่รบกวนอยู่เดินหน้าไปหน้าบ่อเลยพี่ชาย
โอเค
คือพื้นที่อย่างเงี้ยมันเป็นแผนประจำปีของนปท.1นะครับซึ่งเราได้ส่งแผน ไปที่ออตตาวาอยู่แล้วนะครับตามแผนเนี่ยแต่ที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราเข้าทำตรงพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ เนื่องจากถูกขัดขวางจากกัมพูชา นะคราวนี้พอเรามีการไปปฏิบัติการเมื่อเดือนปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราได้พื้นที่มาส่วนหนึ่งคือตรงนี้ที่เราขยายมาได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราถึงมาทำตรงนี้ได้เราถึงจะพื้นที่มาเคลียร์จริง ๆ มันเป็นแผนประจำปีอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้ที่ผู้พันเขาบอกไปว่า จริงๆอ่ะเรา แผนเราประมาณ 3-4 วันแต่อุปสรรคที่สำคัญคือฝน นะฝนพอฝนตกเนี่ยมันก็ปฏิบัติไม่ได้ ก็คาดว่าถ้าจะครบทั้ง 4 โซนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ กว่าๆบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
แสดงว่าตามแผนที่เราเคยเสนอไปที่ออต ซึ่งมันเป็นองค์กรระดับชาติแสดงว่าตรงนั้นก็เป็นการการันตีเพื่อยืนยันว่าตรงนี้เป็นพื้นที่
ใช่ครับก็ดูอย่างเครื่องมือที่เมื่อกี้น้องเขาบอกเห็นไหม GCS 200เห็นไหมเป็นรถนี่เป็นเงินของอเมริกานะครับไอ้รถ ถากทางสีขาวเนี่ยแล้วเขาก็มาช่วยแล้วครับ
นอกจากนี้ที่หนองยาแก้วแล้วทางหนองจานเราก็มีการเก็บกู้ด้วย
มีครับก็ถ้ามันอยู่ในแผนเราก็ทำเรื่อยๆแต่ตรงไหนที่เราทำได้ก่อนเราก็ทำใช่ครับ
ตอนนี้หนองจานติดปัญหาอะไร หรือว่าเริ่มทำไปแล้ว
ก็ไม่ติดนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จัดลำดับความเร่งด่วนในการปฏิบัติ เพราะพื้นที่ตรงนี้เรามีแผนปฏิบัติเราก็ทำก่อนสร้างสภาพแวดล้อมที่จะปฏิบัติครับ
ถ้าจะถือว่าตรงนี้เป็นการนับหนึ่งของกองทัพภาคที่1ในการคืนพื้นที่อธิปไตยไทยให้คนไทยจะได้ไหมครับ
ได้ครับนับหนึ่งผมว่าเริ่มจะ2 3เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่านอกจากตรงนี้แล้วก็จะมีการจังหวัดก็เริ่มมีการซักซ้อมแผนอพยพใช่ไหมครับเมื่อเช้า
ทุ่นระเบิดที่พบนี่มันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ไหมครับว่าที่ผ่านมากัมพูชาไม่เคยดำเนินการตาม ข้อตกลงออตตาวาเลย
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งที่เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่า จริงๆแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของเราเราสามารถ ทำโดยเราไม่ต้องขออนุญาตนะครับเราแค่ทำหนังสือแจ้งเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด เราสามารถทำได้เลยมันเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยอยู่แล้วเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะอ้างว่ามันเป็นพื้นที่ อ้างสิทธิ์ เราก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาที่ผ่านมาแต่พอนี้พอเราสามารถที่ทำได้เราก็ทำ
วันนี้พบทุ่นระเบิดไหม
วันนี้ยังครับวันนี้เพราะว่ารู้สึกจะเพิ่งเริ่มเมื่อเช้าฝนตกก็เพิ่งมาทำ ตอนบ่ายแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆแต่คิดว่า อาจจะเจอเพิ่มเพราะว่าเมื่อวานเราเจอแล้วมันจะเป็นปกติมันก็จะวางเป็นแนวไปเพียงแต่ว่าเราต้องถากถางป่า ที่ข้างหน้าเพิ่มไปครับ
พยายามสื่อสารว่าก่อนหน้านี้ทหารเขมรพยายามจะบอกตลอดแต่ช่วง2-3 วัน ที่ผ่านมาที่มาทำปฏิบัติการนะครับ ก็มีทหารเขมรมาดูด้วยเขามีพฤติกรรมพฤติการพยายามขัดขวางบ้างไหมครับ
เขาก็มาสังเกตการณ์แล้วก็พยายามที่จะฟ้องว่าเข้ามาทำในพื้นที่ของเขา ซึ่งพวกเราก็เห็นว่าพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับ ให้ตำแหน่งอะไรพี่รองโฆษกครับหนึ่ง